นี้พักเที่ยงออกไม่ทันครับ ก็เลยต้องตอนเย็นทีเดียวครับ รวบยอด
โอ้โหแล้วได้กินข้าวไหมครับเนี่ย
กินครับ กินเยอะมาก
กินอะไรไหมครับ
กิน เอ่ออาซาอิกินสลัดกินผลไม้ แต่ผลไม้เยอะมาก แล้วทุกคนรู้ไหมหนูกินอะไรมะยงชิด คงจะผอมมั้ง
ที่อยากกินไอ้ร้านส้มตำหลังที่ทำงานน้องบิมอ่ะ
เฮ้ยจริงๆมันมีร้านหนึ่งอร่อยมากแบบข้างทาง แต่ไปกินร้านนั้นคุณ
สมยงข้างทางถูกป่ะ
ไม่ใช่ มันชื่อ ลาบอุอร่อย
อยากกินอ่ะ นี่ผมกินข้าวของเหลือมาแบบสองวันแล้วนะ
อย่างนั้นเหรอคะ
ตื่นมานี่คือแบบสั่งร้านพี่ปอนมาแฟนพี่ปอนอ่ะ ร้านอ่า
เหนือ
เหนือ
ใช่ค่ะ
เหนืออะไรวะเหนือพุ่งใต้ ผัดเผ็ดเนื้อกับปลาเค็มอ่ะ
เออน่ากิน
สองวันแล้วนี่คือตื่นมาก็คือแบบกินซ้ำอีกแล้วสองวันแล้วเนี่ย
ไม่ได้เข้าตู้เย็นไม่ใช่เหรอ มันไม่เสียเหรอ
ไม่ได้เข้าตู้เย็นแล้วกินด้วยเพราะว่าถามแม่บ้านว่าเสียไหมแม่บ้านบอกว่า ข้าวกับเนื้อกินได้ค่ะ แต่ว่าลองดมกลิ่นแล้วไม่เสียแต่ผักกินไม่ได้
ไม่เอาเข้าตู้เย็นนะคะ แล้วกินต่อเลย
กินต่อเลย
เป็นคนยุคหิน
กินต่อเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ธนู ขอบคุณพี่แม่เป้าค่ะ โอเค อ่ะ ไปต่อ
กินต่อเลยอ่ะพี่อ่ะ
มีคนบอกซื้อไปเมื่อวานแล้ว ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อทุกวัน
จริงๆผมเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายมาก เอฟ ซี แล้วเวลากินของเหลือผมรู้รู้สึกภูมิใจด้วย ว่าตัวเองเป็นคนประหยัดภูมิใจมาก
อ๋อเหรอจ๊ะ
ภูมิใจมากบิ๊มแล้วพอพี่
คุณอะชอบกินของเหลือจ้ะ คุณอะชอบกินของไม่หมดจ้ะ
พอพี่
แล้วฉันน่ะกินของเหลือ
ไม่ใช่ก็หนูบอกว่าหนูชอบกินของเหลือแต่ว่าช่วงนี้หนูลดความอ้วนหนูเลยไม่กินของเหลือ
หนูไม่ชอบกินของเหลือ แต่หนูไม่ชอบให้ของมันเหลือ แล้วพี่ชอบกินเหลือ
ผมไม่ได้ชอบกินเหลือผมชอบกินอย่างละนิด
เสียดายของใช่ไหมทุกคน เนี่ยเขาบอกเริ่มยกหนึ่ง
ไม่ใช่แต่ว่าวันนี้ผมภูมิใจด้วยผมมากินแบบปลาเค็มซ้ำสองวันกับผัดเนื้อซ้ำสองวันอะแล้วผมกินเสร็จปุ๊บผมก็ไปโม้ให้ไมเคิลฟังว่าไมเคิลเป็นไงภูมิใจในตัวในตัวกูไหมกูเป็นคนประหยัดนะเว้ยกินข้าวซ้ำสองวัน
เก่งมากครับ
ระหว่างกินน่ะดีใจกับตัวเองมากแบบภูมิใจมากเลยเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองคนประหยัด
ทุกคนหนูกินซุกี้อ่ะห้าวันเหลือทำทำไปตั้งแต่วันแรกอะทำไมอ่ะ
อะไร อะไรจ๊ะ
เออแต่หิวแล้วเนี่ย ไปกินซุกี้อีกดีไหมแต่ก็กิน
อย่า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 แค่หลับก็ตื่นแล้ว
ก็จริง อันนี้คืออะไรทำไมมันเป็นเบอร์เบอร์อ๋อ ผมโดนคอนทุบแล้วครับ
ทำไมเหลือวินแค่คูณหนึ่งอะเมื่อก่อนยังคูณยี่สามยี่สี่ไปแพ้ใครมา
ทำอะ คุณทำให้วินที่สีผมหายอะ
แล้วคุณอย่าไปว่านะเพราะพี่สมายลิ่งเขาหน่อยนะผมไปดูคลิปนะพี่สมอยเอ้ยพี่ไม่พี่สมอย พี่ พี่สมายลิ่งอ่ะเขารู้สึกผิดนะ
หนูยังไม่ได้ว่าอะไรเลยคุณเป็นคนว่าเขาเองคุณเป็นคนพูด
ผมไม่เคยว่าพี่สมายลิ่งเลยพี่สมายลิ่งน่ารักมาก
วันนั้นหนูยิ้ม
เขาเขาเป็น top spender Demon Made ผมด้วยแล้วเขาส่งพี่เลมา
พี่สไมลิ่งเอาไปเลยค่ะห้าสิบตัวคอนี้
เคยมีนะเคยมีคนมึงซื้อแบบสามหมื่นอ่ะกี่ตัววะ
อันนั้นโอนตังอย่างเดียวหรือเปล่าเสื้อไม่เสื้อไม่เอาละ
เฮ้ยพี่ที่ผม
มันจะ
ซื้อ จี ที อาร์ พี่ฤทธิ์ชื่อพี่ฤทธิ์ซื้อสามหมื่นบาท แล้วก็รถเขาติดสติกเกอร์ Demon Made ด้วย
รักจริงรักจริงอะ
อืมน่ารักมาก
ฝาก Angel Made ด้วยนะคะเย้ชนะ
ภูเก็ตยังเหงาไหมเหงาพี่ไปคนเดียว
เอาอีกละ
วันนี้ก็กินโยเกิร์ตคนเดียววันเนี้ย
อีกละค่ะ
เลิกงานมาไม่มีใครเลยไปปุ๊บกินข้าวคนเดียวกินโยเกิร์ตคนเดียวพี่
อยากกินโยเกิร์ตมากเลยอะ พรุ่งนี้กินดีกว่า นะ
โอ้โหพี่แบบเหงาเลยแบบเลิกปุ๊บไปกินโยเกิร์ตคนเดียวเดินคนเดียวอะไรเงี้ยเดินคนเดียว กินคนเดียว นอนคนเดียวไม่มีใครอ่ะพี่
ใช่
แบบเศร้าอ่ะ
โอ้โหอยู่ไหนบอกชอบอยู่คนเดียว
แล้วก็เดี๋ยวพอนึกถึงแบบภูเก็ตปุ๊บซื้อตั๋วไปสองใบด้วยบอดี้สแลม ซื้อไปสองใบพี่ ไม่รู้ชวนใครไปดีไม่รู้ไม่ช่วยคิดหน่อยชวนใครไปดี
ไปซื้อทำไมนะคะสองใบเนี่ยซื้อทำไมเผื่อเผื่อเจอสาว
ผมชอบซื้อเผื่อตอนบูโนมาผมก็ซื้อเผื่อสองใบไม่มีหาไม่ได้พี่
สาว
หาไม่ได้อ่ะ
มีคนบอกว่าไปกับเขาหน่อยพี่ไหว้ละพี่ไหว้เลยค่ะ
หาไม่ได้พี่ จริงๆภูเก็ตอะซื้อไว้สองใบ บัตรพี่ตูนอะไม่รู้ชวนใครพี่ช่วยคิดหน่อยดิ ไม่รู้ชวนใครอ่ะ
สงสารแกเถอะ
ไม่รู้พี่ ไม่รู้ชวนใครเลยผมนะ
ถ้าถ้าคุณต่อเลโก้เสร็จผมจะพิจารณา
โอ้โหจะอ้วกเมื่อวานจะอ้วก ให้ผมต่อเลโก้โอ้โหผมจะอ้วกผมแบบตาลายเลยแล้วบังคับผมโหลดแอปเลโก้
อ้าวก็มันง่ายกว่า
บังคับผมโหลดแอปเลโก้นะครับผมแบบจะอ้วกเลยอ่ะ
ไม่คุณไม่ได้จะอ้วกเพราะเลโก้คุณจะอ้วกเพราะอะไรเพราะคุณไปเที่ยวกลางคืนมาแล้วคุณแฮงก์ แล้วคุณโทษเลโก้
อ่าเดี๋ยวนี้เที่ยวกลางคืนไม่ได้แล้ว
คุณโทษเลโก้ครับ
เดี๋ยวนี้เที่ยวกลางคืนไม่ได้แล้ว
คุณต้องโทษ ได้สิจ๊ะ พูดเล่น
ถามทุกวันเดี๋ยวนี้ถามทุกวันคืนนี้ไปไหนคืนนี้ไปไหนทุกวัน
เอ้าก็ถามเล่น คุณยังถามเลย
ไม่เคยถามครับ
ถามครับ
ไม่เคยนะครับ
ทำไรทำไรทำไม
ไม่เคยครับ
อย่าให้พูดมากกว่านี้นะจ๊ะ
ไม่เคยจ้า
ทุกคนช่วยซื้อหน่อยค่ะแล้วก็บอกว่าซื้อแล้วลุงเขาจะได้ขอบคุณแล้วเขาก็จะได้เลิกบ่น ที่บ่นมากเลยนะเขาเนี่ย ทำให้เขาทำให้หนูได้รู้ว่าหนูไม่สามารถคุยกับคนที่แก่กว่านี้ได้แหละยิ่งแก่ยิ่งบ่นหนูว่า
อ้าว หาผมบ่นแล้ว คือเขาชอบหาว่าผมบ่น เอฟ ซี เพราะว่าเวลาผมปวดฉี่ผมก็เลยบอกเขาว่าผมปวดฉี่
ไม่ใช่
เขาบอกผมว่าฉี่แล้ว
ไม่ใช่
ผมบอกว่าบิมบิมแป๊บนึงนะพี่ไปฉี่ก่อนเขาบอกฉี่แล้วฉี่แล้วผมว่าเอ้าจะให้กูกั้นหรือไง
คุณบ่นต่อละ เหนื่อยง่วง ไม่ใช่คุณบอกเหนื่อยง่วงปวดหลัง อยากกินกาแฟอยากกินเหล้าเหนื่อย นะทั้งวัน
อ้าว ก็เหนื่อยอ่ะ
ทั้งวัน
และเขาบอกผมว่าโอเคถ้าเขามีคนคุยเขาจะไม่คุยกับคนแก่
บอกรับรับได้มากสุดแค่เนี้ยทุกคนมันบ่นเยอะมากอ่ะคือ ยิ่งกว่าผู้หญิงอ่ะ
อ้าวเป็นอย่างนั้นสบาย
อายุเยอะฉี่บ่อยคนแก่ฉี่หูรุ่นไม่ดี
ไม่ใช่จะไปกั้นมันจะเป็นในนั่นหูรูดอักเสบ อ๋อผมครับพี่พี่เชียน
คนบอกลุงจะแอบหนีเที่ยวทำไมอ่ะ
ไอ้นะ
เขาบอกว่าลุงจะแอบหนีเที่ยว
อ๋อยังครับ ไม่มีครับพักครับเพราะว่า วันเสาร์เรียนทำอาหารด้วยครับ
ไม่ต้องแอบไปเที่ยวก็บอกด้วยจะได้ไปบ้าง
โอ้ไม่ต้อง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 เลย
อ้าว
เดี๋ยวมาเจอร้านเดียวกันแล้วผมหงุดหงิดง่ายด้วย
โอ้ผม
เอฟ ซี
ผมไม่อยากให้คุณมาร้านเดียวกับผมครับผมถึงกับเปลี่ยนวันจอง
โอ้โหคุณจะคุณจะไปร้านไหนนะคุณแจ้งก่อนเลยเพราะว่าผมมันเป็นคนหงุดหงิดง่ายไม่ได้เลยนะถ้าเกิดเห็นอยู่กับผู้ชายนี่ไม่ขึ้นแบบ
ใช่ผมเปลี่ยนวันจองนะครับผมไม่ไปวันเดียวกับคุณนะ
จี๊ดเลยอ่ะ
เอ้ย
ถ้าเห็นอยู่กับผู้ชายนะแม่ง
แล้วมาชวนทำไมฮะ
เขาจะคำว่าจี๊ดป่ะจี๊ดแบบ
เอาเอาเอาดูทำหน้า
อืม มันจะแบบคันตามแบบข้อนิ้วคันตามแบบหืม
เอาเอา เป็นไรอะ
ไม่ได้เลย
ใช่ไหมทุกคนงงเนี่ยเขาบอกทำทำไม จริงที่คุณไปไหนโต๊ะผู้หญิงเยอะมากผมแบบโอ้ยชิลเอาเลย ดีมากจะได้ผมจะได้อยู่
อ๋อ เพื่อนๆจ้าเพื่อนๆครับผม
อ้าวผมก็อยากอยู่กับเพื่อนบ้าง
จี๊ดครับจี๊ดครับ
อ้าว นั่น ความเท่าเทียม
จี๊ดก็จะคำว่าจี๊ดไหมจี๊ด
ช่วยซื้อเสื้อแล้วก็ให้คุณลุงมีเงินไปหาหมอนะคะ <laughs> ต้องพบจิตแพทย์แล้วแหละโอ้ยขอบคุณค่ะพี่อ๋อม <laughs> ขอเงินให้ลุงไปพบจิตแพทย์หน่อยนะคะ หกเก้าศูนย์นะคะ
เอ้าผมชนะแล้วผมครับพี่
ไม่เป็นไรผมวินน้อยอยู่แล้ว
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงพี่จะออกไปดูหนูไลฟ์นะ
ไม่ต้องไปดู
ได้ให้ดูหนูไลฟ์ดีกว่า
ไม่เดี๋ยวหนูหนูอยู่
อาการหนัก เอฟ ซี ผมไม่ได้เลยผมจี๊ดหมดผมจี๊ด ใครใครจะไปจี๊ดไหมจี๊ด แล้วอย่าสบตานะผู้ชายอย่าสบตานะ
โอ้ยเขาไม่ตบตาก็โดนค่ะ ไม่เป็นไรอะ ยอดเกินเจ็ดร้อยตัวไปภูเก็ตโอ้โหพี่ยังไงมันก็เกินป่ะถ้าไม่เกินนี่หนูงอนอะ เพราะลุงเขาต้องการไปหาหมอดูสภาพเขาสิ
เอาพี่สไปร์สวัสดีครับพี่
พี่สมัยสวัสดีค่ะหนูไม่ได้งอนนะคะวันนั้นคุณลุงพูดนะคะหนูไม่ได้พูดนะคะ คนละคนแปลว่าอะไรพี่ แอล เอฟ ซี
หาหมอด่วนจิตแพทย์สวยๆตอนนี้เหมือนจิตแพทย์ที่ผมเคยเจอน่าจะมีแฟนแล้วด้วย
โอ้ยติดแต่แพทย์ก็ยังต้องสวยเนาะ
จิตแพทย์ก็สวย ครั้งที่แล้วเคยไปหาจิตแพทย์จิตแพทย์สวยแล้วจบอังกฤษสวยเลยล่าสุดมันทักไปเหมือนจิตแพทย์มีแฟนแล้วเหมือนไม่ตอบด้วย
เขาก็คง มันผิดจรรยาบรรณหมอค่ะจะมาเป็นอะไรกับคนไข้
มันจิตแพทย์ไม่ตอบด้วยแล้ว
ตอนแรกผมเคยลังเลนะว่าผมจะเรียนจิตวิทยานะที่จุฬา
โอ้โหถ้าคุณเรียนจิตวิทยาคุณเจอผมเลยผมจะแบบ
ไม่ไม่ไม่แล้วผมก็มานั่งคิดว่าเอ้ยเราอ่ะก็ยังไม่ค่อยจะปกติเลยจะไปรักษาใครอ่ะ ก็เลยเรียนบัญชีดีกว่า
หมอครับ ผมผมรู้สึกว่าผมไม่มีความสุขเลย โอ้พี่พีเชียดขอบคุณครับพี่ พี่พีเชียดคือใครเนี่ย
ไม่รู้อะ
ผมครับพี่เชื่อครับผมครับ
ขอบคุณครับ อธิบายที่มาของลายหน่อยครับ โอเค วันนี้อธิบายมานะคะ ก็คืออันนี้คือ Angel นะคะถือดาบ ฆ่า Demon นะคะ ก็เลยขีดทิ้ง แล้วก็เป็นคำว่า Angel Made แทนนะคะ แล้วก็ Made from Heaven นะคะ ข้างหลังก็คือ มีปีกติดปีก ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดทุกคน ใส่แล้วขึ้นสวรรค์เลย ใหม่จริงๆมาจาก Victoria's Secret ชอบ ชอบดูนางแบบ แบบที่ผู้ชายใส่ก็เท่
ผมมาชอบยิ้มเวลาแบบว่าใครแบบขยันทำงานอะไรเงี้ยเห็นแล้วแบบว่ารู้สึกแบบภูมิใจอ่ะ
เมื่อวานน่ารักวันนี้คนละเรื่องเสียดายแปลว่าอะไรพี่ ใส่แล้วตุยเหรอ พี่รู้ได้ไงว่าพี่ตุยแล้วพี่จะได้ขึ้นสวรรค์ แต่พี่ใส่ตัวนี้พี่ได้ขึ้นสวรรค์นะดิ ตุยแล้วคุณอาจจะไปที่อื่นก็ได้
ถ้าที่อื่นก็เจอกับผม
<laughs> เราคงไม่ได้เจอกัน
ใคร
เราอะ
เลยจ้า
ใช่จ้า
เนี่ยพันหกร้อยคนน่ะเจอผมประมาณพันห้า
มีไหมสักวันที่ไม่ตีกัน โอ้ไม่มีค่ะ
ทุกวัน
อยู่
เมื่อเมื่อวานคือนั่งต่อเลโก้ต่อไปสักพัก มีผมผู้หญิง ต่อไปตั้งนานไม่มีผมอยู่ดีต่อต่อมีผมผู้หญิงหลุด
จริง <laughs> ไม่ใช่ มันไม่ใช่ผมหนูอะทุกคน มันเป็นสีดำแล้วมันหยิก ผมหนูสีทองตรง
ผมก็เลยบอกว่าผมขาว มันจะ มันจะเพิ่งมาได้ไงต่อไปชั่วโมงแล้ว
หยิก แล้วมันยาวมาก
โอ้ย
ใช่ไหมทุกคน ผมหนูจะดำหยิกได้ไง อ่ะ เริ่มทะเลาะแป๊บหนึ่งนะคะ ใครสนใจนะคะ แอดแฮปปี้บอยนะคะ แอปเขียวนะคะ อ๋อเขาบอกผมแม่บ้าน
เออใช่แม่บ้านชื่อพี่บังหัวหยิกมาก ชื่อพี่บัง ได้บิมบิมเดี๋ยวพี่ไปดูหนูดีกว่าพี่ไลฟ์ปานละ
ได้ ได้จ้า
ได้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
บิมบิมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปทำงานไม่ได้หรือไม่
ทำจ้า work from home
เอาเหรอก็ชิลดิสบายเลยดิ
ไม่ชิวจ้า
ชิลป่ะ
ไม่เคียงไม่ชิว
บ๊ายบายนะครับ